ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้ค่ะ เก่าโบราณโบราณนะคะสวยงามค่ะ งาฉ่ำค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ เป็นไม้พยุงนะคะ เรามา ชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ เป็นลายนาคสมพงษ์นะคะ เหล็กเก่าโบราณโบราณนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ด้ามและกั่นแน่นนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ขนาด9นิ้วรวมด้ามและฝักนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะท่านไหนที่ติดตามอยู่ตลอดเรื่อยมาก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ศิวนันค์มีดหมอ ขอขอบพระคุณค่ะ